สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แม่แนนเองค่ะ แม่แนนอยากจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองใช้ครีมคอลลาเจนดูว่ามันได้ผลดียังไงนะคะ ส่วนตัวแม่แนนเองเนี่ยใช้มาประมาณ 4 ปีนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ตัวปัญหาต่างๆที่เคยเป็นเกี่ยวกับแม่แนนเนี่ยก็คือหายไปนะคะ ทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าไม่ขาวใสนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตอนเช้าที่แม่แนนไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้าประมาณนี้ก็คือจะเงาๆหน่อยนะคะ ก็คือหลังจากทาครีมตอนกลางคืนไปแล้วนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยล้างหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ออกไปส่งลูกโรงเรียนนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่ ตัวนี้เนี่ยแม่แนนตุนสินค้าไว้เยอะเลยนะคะ แม่แนนเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วย ถ้าใครสนใจจะมาร่วมจอยในกลุ่มของแม่แนนเนี่ยก็ยินดีนะคะ ตัวนี้เปิดบิลขั้นต่ำแค่ 5 ชุดค่ะ แล้วก็ได้ราคาส่งเลยได้บัตรตัวแทนนะคะ พร้อมเทรนกันในกลุ่มนะคะ จะบอกว่าเปิดบิลไปแล้วเนี่ยขายได้ไหม สินค้าเนี่ยมันจะขายตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะมันมีคุณภาพของมันอยู่แล้ว คือมันมีฐานลูกค้าในกลุ่มหนึ่งในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือไม่เป็นปัญหาต่อการค้าขายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดบิลไปก็ไม่เสียใจแน่นอน เพราะว่าขายได้แน่นอน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้คนที่มาเปิดบิลไปใช้เนี่ย เปิดบิลไปขายเนี่ยใช้ก่อน เพราะถ้าใช้ก่อนแล้วเห็นผล มันก็สามารถที่จะแนะนำตัวลูกค้าได้เหมือนแม่แนนนะคะ แม่แนนก็ใช้ก่อนปั๊บเห็นผล พอเห็นผลปั๊บก็นำมาขาย อันนี้ก็คือมันจะสร้างทั้งรายได้ แล้วก็สร้างทั้งหน้าสวยให้เราด้วย ตัวนี้แม่แนนก็อยากจะเชิญทุกคนนะคะ ที่อยากจะมีรายได้เสริมนะคะ เปิดบิลแค่ 5 ชุดเอง แล้วก็ลงทุนแค่ หลักร้อยไม่ถึงพันนะ แล้วก็ร่วมกันมาจอยกันอยู่ในทีมของแม่นะคะ แล้วก็จะเทรนทุกคนเลยนะคะ